สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยและก็ต่างประเทศ เหมือนเดิมค่ะ เจอกันนะคะ กับพี่น้องพาเฮง กับแนวทางฮานอยงวดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ไม่ได้ยินกัน สองสาม วันเลยเนาะ ไม่ได้ยินกัน สอง วันค่ะ เสาร์อาทิตย์นะ วันศุกร์ก็ลงให้อยู่เนาะ วันศุกร์ แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้งดไปนะคะ พักผ่อนเลยค่ะ เต็มที่เหนื่อยมาหลายวันนะคะ ทั้งทำงานด้วย ทั้งคำนวณตัวเลขด้วยก็เลยรู้สึกเหนื่อยค่ะ ก็เลยขอพักไปสองวันนะ สำหรับฮานอย เมื่อวันอันนี้ดูย้อนหลังนิดนึงนะคะ วันวันที่ สิบแปด วันศุกร์พี่น้องลงให้อยู่นะ เข้านอยพิเศษนะคะ เข้าฮานอยพิเศษคือ ห้าแปด นะ เข้า เข้าแค่นอยเดียวนะคะ แปดห้าห้าแปด เนาะ เข้าตัวนี้ ส่วนสำหรับของวันศุกร์ อ่า วันเสาร์ วันเสาร์เดี๋ยวนะ วันเสาร์พี่น้อง วันเสาร์พี่น้องก็ลงให้ที่ชุมชนมั้งคะ ถ้าจำไม่ อ่า ใช่ค่ะ วันเสาร์ วันเสาร์พี่น้องลงให้ที่ชุมชนนะ โพสต์ชุมชนแล้วก็ลงในกลุ่ม ก็พี่น้องให้ชุดวิน สามสี่แปดหนึ่งเก้า สามสี่แปดหนึ่งเก้า ก็เข้า เก้าหนึ่งสี่ นะคะ เก้าหนึ่งสี่ ชุดวินเข้าสามตัวด้วยนะ ชุดวินเข้าสามตัวด้วยนะคะ นี่ เก้าหนึ่งสี่ นะคะ ชุดวิน วี ไอ พี เข้าเมื่อวันของวัน วันเสาร์นะ วันเสาร์ค่ะ ส่วนวันอาทิตย์พี่น้องไม่ได้ให้เลย ไม่ได้วางเลย พอดียุ่งนะคะ ก็เลยไม่ได้วางทั้ง ไม่ได้วางทั้งที่ชุมชน แล้วก็ในกลุ่มก็ไม่ได้วางด้วยนะคะ สำหรับวันอาทิตย์ ทีนี้เรามาดูของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนกันนะคะ วันจันทร์พี่น้องให้ชุดวินนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ห้า หก สี่ แล้วก็แปดค่ะ หนึ่ง ห้า หก สี่ แปด นะ จับคู่ก็จะมี หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด ห้า หก ห้า สี่ ห้า แปด และหก สี่ หก แปด แล้วก็ สี่ แปด นะคะ สำหรับชุดวินนะอันนี้สามตัว เก้าแปดหนึ่ง ห้าหกหนึ่ง หกหนึ่งสี่ แล้วก็ห้าหนึ่งห้านะคะ สำหรับ ชุดวิน ชุดสำหรับสามตัวนะคะ ก็มาลุ้นกันเนาะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาพี่น้องก็ลงให้อีกเหมือนเดิมนะคะ พอดี ว่างแล้วก็ได้พักผ่อนเต็มที่และเราก็มาลุยกันต่อนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังเนาะวันจันทร์นะคะ ทีนี้ก็มีหลายตัวเลยนะคะ ที่ให้ลุ้นกันวันจันทร์เนาะ ทั้งหุ้นนะคะ หุ้นรอบเช้าด้วย เนาะ หุ้นรอบเช้าด้วย แล้วก็ หุ้นนี่มีหลายหุ้นเลยใช่ไหมคะทั้งเช้าทั้งบ่ายแล้วก็สามรัฐดาวโจนส์นะยาวเลยนะคะลาวพัฒนาด้วยนะลาวพัฒนาด้วยนะคะสำหรับฮานอยเราก็ขอให้เป๊ะขอให้ปังกลับมาเป๊ะกลับมาปังสองนอยสามนอยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจพี่น้องก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยสมาชิกใหม่ที่เข้ามาใหม่ก็ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ